ตัวอย่าง Smart Job Description ของตำแหน่ง CEO นะครับ อันนี้ผมทำมาให้เป็นตัวอย่าง เผื่อว่า CEO อยากจะเอาไปใช้ หรือคนที่ทำงานด้าน HR อยากจะเขียน Job Description ให้กับ CEO นะครับ อันนี้ส่วนประกอบของตัว Smart Job Description ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 เราเรียกมันว่าวัตถุประสงค์ฮะ วัตถุประสงค์คือบริษัทจ้างตำแหน่งงานนี้ขึ้นมา บริษัทต้องการอะไร แน่นอนก็คือถ้าเป็นตำแหน่ง CEO ก็ต้องการ ให้บริหารเรื่ององค์กรมีกำไร องค์กรเติบโตนะครับ แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับองค์กร อันนี้คือ 3 วัตถุประสงค์หลักแน่ๆที่จ้าง CEO เข้ามา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ stakeholders ต่างๆ แล้วก็เพื่อนำพาองค์กรให้ผ่านวิกฤตต่างๆ ไปให้ได้ อันนี้ก็คือจะครอบคลุมวัตถุประสงค์ของการจ้าง CEO เข้ามา ทำไมต้องเขียนวัตถุประสงค์ใน Job Description เพราะว่าเดี๋ยวนี้งานมันเปลี่ยนเร็วครับ บางครั้งเราไม่สามารถมานั่งอัปเดตหน้าที่หลักอะไรได้หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นการเขียนวัตถุประสงค์ไว้จะช่วยให้ครอบคลุมทั้งหมด เช่น งานนี้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่นู่นเปลี่ยนก็อาจจะถามว่ามันยังอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์นี้อยู่ไหม ถ้าอยู่ก็แสดงว่างานนั้นเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของตำแหน่งงานนี้นะครับ ลองมาดูส่วนที่ 2 ครับ ส่วนที่ 2 ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบหลักนะครับ ผมขอแบ่งเขาเรียกว่าหน้าที่หลักของ CEO ออกเป็น 3 ส่วนนะครับ อันที่ 1 ก็คือการบริหารธุรกิจในปัจจุบัน การบริหารธุรกิจปัจจุบันตัวอย่างเช่นกำหนดทบทวนวิสัยทัศน์ค่านิยม ภารกิจขององค์กร กำหนดทบทวนโมเดลธุรกิจกำหนดทบทวนแผนกลยุทธ์นะครับกำหนดทบทวนเป้าหมายในการบริหารงานประจำปี ให้คำแนะนำในการกำหนดนโยบายการบริหารงานแก่สายงานต่างๆ กำกับติดตามควบคุมตรวจสอบการบริหารงานภายในองค์กรนะฮะในทุกฟังก์ชัน ติดตามสถานการณ์ข่าวสารภายนอกนะฮะประเมินสถานการณ์ทั้งภายนอกภายใน สรรหาเจรจากับลูกค้าคู่ค้าพันธมิตรทางธุรกิจ ตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในและที่มาจากภายนอกองค์กร ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับทีมผู้บริหารสายงานต่างๆ ประเมินสรุปผลการดำเนินงานในแต่ละช่วงเวลา อันนี้บทบาทหน้าที่อันที่ 2 ก็คือการลงทุนและการขยายกิจการ อันนี้คือเพื่อรองรับวัตถุประสงค์ที่บอกว่าเรื่องการเติบโตนะครับ ก็กำหนดแนวทางในการลงทุนขยายกิจการ แสวงหาโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจดำเนินการซื้อควบรวมกิจการร่วมทุนนะครับจัดทำแผนการขยายกิจการทำโครงการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับ ประเมินความเป็นไปได้ในการลงทุนกำกับดูแลการกู้เงินคืนเงินจากสถาบันการเงิน ควบคุมตรวจสอบการใช้งบประมาณการลงทุน ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาธุรกิจนะครับพอมางานที่ 3 ก็คืองานกรรมการบริหารบริษัทก็คือ CEO ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งในบอร์ดนะกรรมการบริหารบริษัท CEO ก็เป็นตัวแทนของผู้บริหารหรือกรรมการที่เข้าไปนำเสนอผลประกอบการต่อคณะกรรมการบริษัทชี้แจงตอบคำถาม ให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการบริษัทนะครับ นำเสนอขออนุมัติโครงการต่างๆ ถ้าจะลงทุนมันอยู่ในนโยบายที่ทางคณะกรรมการกำหนดให้หรือไม่ นำเสนอแนวทางในการดำเนินธุรกิจต่อคณะกรรมการ เผื่อว่าบางอันมันอาจจะขัดกับนโยบายหลักการนะของผู้ถือหุ้น เป็นตัวแทนบริษัทในการแถลงข่าว พบปะสื่อมวลชนในโอกาสต่างๆ กำกับดูแลกิจการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล กำกับดูแลให้การดำเนินธุรกิจปฏิบัติตามกฎหมายและข้อกำหนดต่างๆทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์เรื่องของส่วนใหญ่ก็คือตอบโจทย์บอร์ด ตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนขององค์กรนะครับ ส่วนที่ 3 ใน Job Description ก็คือเรื่องของตัวชี้วัดผลงานนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่เรียกว่า KPI ขอเรียกมันว่า performance indicator เป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานนี้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ list มาลองไปดูว่าถ้าที่ไหนมีมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มเข้ามาได้ เช่นเรื่องกำไรสุทธิ เปอร์เซ็นต์กำไรสุทธินะครับ เรื่องเปอร์เซ็นต์ gross profit กำไรขั้นต้นนะ เรื่องกำไรก่อนที่หักภาษีค่าเสื่อมนะต่างๆ เรื่องของอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ทั้งหมด อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อัตราผลตอบแทนต่อการลงทุนนะหรือเรื่อง working capital คือ เงินทุนที่ใช้ในการหมุนเวียนอยู่นะฮะหรือเรื่องอัตราหนี้ส่วนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของ cash flow กระแสเงินสด เป็นเรื่องของ sustainable development goal หรือแล้วก็เปอร์เซ็นต์รายได้ที่เติบโต market share อาจจะเป็น จำนวนธุรกิจหรือ product หรืออะไรที่ลงทุนไปแล้วประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวชี้วัดเหล่านี้แต่ละธุรกิจแต่ละองค์กรก็สามารถที่ไปกำหนดให้เหมาะสมกับแต่ละธุรกิจได้นะครับ ส่วนที่ 4 ครับ Job spec ก็คือคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่ง จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือส่วนที่ 1 เราเรียกว่ากรณีที่เป็นบุคคลภายนอก รับจากข้างนอกเลย ต้องถามว่าระดับ CEO ต้องมีวุฒิการศึกษาไหม บางบริษัทเนี่ยผมเคยถามเหมือนกันก็บอกไม่ต้อง แต่ต้องเคยเป็น CEO ในธุรกิจนี้มาไม่ต่ำกว่า 10 ปี ก็วุฒิอะไรก็ได้ แต่บางที่ก็บอกว่าก็เขียนไปเลย เพราะยังไงคนที่จะเป็น CEO ได้ก็ต้องมีปริญญาตรีขึ้นไป อันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าข้อกำหนดของ แต่ละองค์กรนะครับ ประสบการณ์มีไหมประสบการณ์ด้านไหนนะกี่ปียังไงก็เขียนไปนะฮะ คุณสมบัติอื่นๆมีไหม เคยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจไหนมาก็เขียนมา 4.2 คือกรณีรับบุคคลภายในองค์กร โปรโมทจากคนใน เช่น โปรโมทจาก Director โปรโมทจาก GM โปรโมทจาก Vice President นะครับ ก็ กำหนดมาได้ว่าเงื่อนไขคืออะไร เหตุผลที่แยกเป็น 2 ส่วน เพราะว่า Job Spec ที่รับบุคคลภายนอก อาจจะไม่เหมือนกับกรณีที่โปรโมทจากคนภายในนะครับ ส่วนที่5นะฮะเป็นเรื่องบทบาทของผู้ดำรงตำแหน่งที่เราเรียกว่า roles นะครับ ก็คือ สามารถเซ็นอนุมัติอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ถ้าองค์กรไหนมีคู่มืออำนาจดำเนินการมี อยู่ในออนไลน์เรียบร้อยว่าMD หรือ CEO อนุมัติอะไรได้บ้างเท่าไหร่ก็เขียนไปเลยนะครับ สายการบังคับบัญชาก็ไม่ต้องเขียนใน JD แค่บอกว่าให้ไปดูผังการบริหารงาน Organization Chart ก็จบนะฮะ ส่วนที่ 6 ครับ อันนี้จะเขียนใน JD หรือจะแยกออกมาจาก JD ก็ได้ Job Standard นะก็คือเหมือนความสามารถที่เราคาดหวังว่าเราจ้างเขามาทำหน้าที่ 1 2 3 4 5 ตัวชี้วัดประมาณนี้ เราคิดว่า CEO ควรจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับนะเช่นสามารถกำหนดทิศทางและกำหนดจัดทำแผนกลยุทธ์ของธุรกิจได้ สามารถเป็นผู้นำของทีมงานได้ สามารถประสานงานกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในภายนอกองค์กรได้ สามารถทำงานภายใต้สถานการณ์วิกฤตหรือมีความเสี่ยงได้ สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องรวดเร็ว สามารถโน้มน้าวและเจรจาต่อรองให้ได้ตามเป้าหมาย สามารถขยายธุรกิจให้เติบโตได้ สามารถสร้างภาพลักษณ์ชื่อเสียงองค์กรได้ พอมาส่วนที่ 7 ส่วนที่ 7 มันก็คือไปเป็นตัวขยายของส่วนที่ 6 ครับ ส่วนที่ 7 หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเราเรียกว่า job competency ถ้าจะทำให้ได้มีความสามารถแบบข้อที่ 6 เมื่อกี้ เขาต้องมีความรู้มีทักษะอะไรบ้างนะครับ เช่น ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกภูมิภาคประเทศ ความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนั้นที่เราอยู่ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายข้อกำหนดมาตรฐานสากลซึ่งมีอีกเยอะนะถ้า list ออกมาแล้ว พอ 7.2 ครับ 7.2 ก่อนที่เราจะไปเขียน 7.3 7.3 มันคือตัว mental ability personality นะครับ เป็น competency ข้อหนึ่งนะครับ 7.1 คือความรู้ทักษะ 7.3 คือคุณลักษณะนะฮะ เราก็เลยมาคั่นด้วย 7.2 ครับ 7.2 ก็คือวิเคราะห์หน่อยว่าตำแหน่งงานนี้อะไรคือความยากความท้าทายของตำแหน่งนี้ ซึ่ง CEO แต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกัน ความยากของ CEO บางบริษัทอาจจะเป็นไปได้ว่าธุรกิจเฉพาะนะความยากในการทำให้มันมีกำไรมันอาจจะไม่ยาก แต่การทำให้มันยั่งยืนอาจจะยากอะไรเงี้ยครับ หรือความท้าทายของ CEO บางบริษัท ผู้ถือหุ้นมี4บริษัทใหญ่ ส่งคนนี้มาเป็น CEO ความยากก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น ต้องทำงานภายใต้ความต้องการของผู้มีส่วนได้เสียที่อาจจะขัดแย้งกันนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานผู้ถือหุ้น ลูกค้าคู่ค้านะครับ คู่แข่ง ต้องรับผิดชอบต่อผลการทำงานของทุกคนในองค์กร นี่คืออาจจะเป็นความยากความท้าทาย ไม่ว่าหน่วยงานไหนตรงไหนขององค์กรทำมาส่งผลกระทบต่อองค์กรนี่คือ MD หรือ CEO รับผิดชอบหมดนะครับ ต้องบริหารงานภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนทั้งภายในภายนอก อันนี้คือไม่ว่าธุรกิจไหนส่วนใหญ่ก็น่าจะเจอเป็นความท้าทายนะครับ เราวิเคราะห์ 7.2 ไว้เพื่อไปวิเคราะห์หา 7.3 นั่นคือคุณลักษณะที่สำคัญ เพื่อบอกว่าคนแบบไหนถึงจะทำงานกับความยากความท้าทายที่เราเขียนไว้ใน 7.2 ได้ เช่น ต้องมีภาวะผู้นำต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ต้องเป็นคนที่เป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์นะ จะต้องเป็นคนที่มีความคิดเชิงวิเคราะห์เชิงเหตุผลก็ถ้ามันเยอะมากก็วิเคราะห์มาเพื่อเลือกตัวที่เราเรียกว่าเป็น key competency กลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Smart Job Description ตำแหน่ง CEO ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ